สวัสดีครับ วันนี้เปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้อ่าวันนี้มาแปลกสักหน่อย วันนี้ก็พอดีมาลองกล้องเนาะ <laughs> ลองกล้องนิดหน่อย อยากรู้ว่ากล้องมันมีลูกเล่นมันทำอะไรได้บ้างอ่าวันนี้ก็จะมาทำรีวิวอ่าเกี่ยวกับตู้น้ำหอมแล้วกันเนาะ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ที่ชอบน้ำหอมหรือว่าใช้น้ำหอมหรือว่าเก็บสะสมน้ำหอมเนี่ยก็คงจะต้องมีตู้น้ำหอมประจำบ้านเนาะ <laughs> เหมือนตู้ยาประจำบ้านอะไรประมาณนั้น อ่าก็จะพูดยังไงดีล่ะ ก็บางคนเนี่ยก็จะเอาตู้น้ำหอมเนี่ยเก็บเอาไว้ในในห้องนอนบ้าง หรือว่าไว้ในห้องรับแขกเผื่อแบบแขกไปใครมาอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนก็แบบเอาไว้เหมือนอวด <laughs> หรือว่าเอาไว้โชว์อะไรเงี้ยเนาะ เวลาใครไปใครมาก็แบบ คือบางคนแบบเก็บไว้คือแบบ ก็อยากจะให้คนอื่นเห็นด้วยเนาะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเป็นแบบนี้หรือเป็น หรือเป็นเรียกว่าอะไรนะ บางคนก็เก็บเพื่อให้คนอื่นได้ดู <laughs> แบ่งปันอะไรเงี้ยเนาะ บางคนก็เก็บเอาไว้ดูคนเดียว เก็บเอาไว้ในที่ลับอะไรเงี้ยเนาะอ่าอย่างส่วนตัวของผมเองนั้นผมเก็บเอาไว้ในในห้องนอน ก็จะมีตู้น้ำหอมตู้เล็กๆตู้หนึ่งก็เป็นตู้ที่ไม่ได้หรูหราอะไร ถ้าดูจากโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็เนาะผู้ชายผู้ชาย <laughs> ก็คือดูรกๆหน่อยนะอ่าห้องนอนวันนี้พาเข้าห้องนอนเลย ปกติแล้วจะถ่ายคลิปอ่าอยู่อีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนด้านหน้า แต่วันนี้มาในห้องนอนส่วนตัวผ้าปูที่นอนลายการ์ตูนเชียว <laughs> ไม่เหมาะกับคนอายุวัยกลางคนอย่างเราเลย เหมือนเด็กๆเลยเนาะ <laughs> อ่า ก็เอ่อวันนี้จะพาชมตู้น้ำหอม เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าเนาะ เป็นตู้น้ำหอมเล็กๆอย่างที่บอก แล้วก็ตู้ไม่ได้หรูหราอะไร คือเป็นตู้ไม้ไม้อัดธรรมดาที่ซื้อตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ต พวกบิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรพวกเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิชกล้องก่อน ปึ๊บ อ่า มาแล้วโผล่มาด้านหน้าแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวมาให้ดูกันว่าตู้น้ำหอมของผมมีหน้าตาเป็นอย่างไร ต้องนั่งลงนิดนึง เอาไว้ตรงข้างหัวนอนเลย เป็นตู้ นี่แหละ ข้างหลังนี่แหละ เห็นไหม อืม ก็ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บพวกกล่อง กล่องที่แบบ อ่า กล่องแล้วก็ขวดที่ใช้แล้ว แล้วก็เก็บเอาไว้ทุกทุกกล่องแล้วก็ทุกขวด ข้างล่างก็เป็นถุงช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแพ็ค อันนี้เป็น <laughs> เป็นในตัวเจลอาบน้ำกับตัว After Shave อะไรแบบนี้เนาะของ Montblanc Legend ฝุ่น <laughs> ฝุ่นจับ คือไม่ค่อยได้ทำความสะอาด คือถ้าเห็นฝุ่นก็อย่าถือสานะ จะทำความสะอาดเฉพาะขวดน้ำหอมที่ใช้อยู่ แต่พวกที่เป็นซากอารยธรรมก็คือปล่อยไว้งั้นแหละ <laughs> อ่า ข้างล่างก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอสวิตช์กล้องอีกแป๊บนึงแล้วกันนะ คงจะเบื่อหน้าเบื่อตาเป้ๆกันไปแล้วล่ะ <laughs> ไม่ต้องดูมาก ข้างล่างก็ประมาณนี้เนาะ จะมีพวกกล่อง นี่ก็เป็น narciso เป็นกล่องเปล่า นี่ก็ขวดเปล่าเนาะ ขวดเปล่า พวก ck christiandior อะไรพวกนี้ นี่ก็ <coughs> กล่องเปล่าพวก โรดิเซ่ ปูออม ปูออม fraiche ตัวนี้ตัวใหม่ ห้าสิบมิลลิลิตร ตัวนี้ปูออมธรรมดาตัว original หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร <coughs> นี่กล่องของ omnia อ่า omnia ตัว ตัวหอยสีม่วง <laughs> นี่ชอบชอบมากเลย กลิ่นแบบชอบจริง อ่ะ ก็เป็นพวก <coughs> กล่องต่างๆเนาะ Christian Dior Homme Sport นี่ Bvlgari Versace Pour Homme ck Eternity อ่า Bvlgari Aqua Pour Homme อะไรแบบนี้เนาะ ก็ยังมีอีกข้างในก็โอเคช่างมัน นี่ก็เป็นเรื่องของกล่องเนาะ ก็ปล่อยมันไป <laughs> อ่า Burberry <coughs> เก็บไว้อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ ทีนี้มาเปิดตู้น้ำหอมกันเลยดีกว่า โชเดะ ก็จะอยู่กันแบบอุ่นหนาฝาคลั่ง <laughs> อยู่กันแบบอบอุ่นเลยทีเดียว มีอะไรบ้าง มาส่องกันดูซิ อ่า ไล่กันมาเลย <coughs> ตัวนี้ทำรีวิวไปเมื่อวันก่อน My Burberry ตัวนี้เป็นของ Burberry นั่นเองเนาะ เป็น The Perfume เป็นน้ำหอมผู้หญิง สีเหลืองอำพัน กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมแล้วก็กระจายพอสมควร ถ้า ถ้าใครชอบแบบความหอมแบบความเรียบหรูอะไรเงี้ยนะ ให้ให้ความรู้สึกแบบสไตล์ผู้ดีอังกฤษสมแบรนด์เขาเลย อ่า ก็คงจะชอบอยู่ อันนี้พูดถึงน้ำหอมผู้หญิงก่อนแล้วกันเนาะ <coughs> อ่ะเจ้าตัวนี้เลยที่ให้ดูกล่องไปเมื่อกี้นี้ Bvlgari Omnia ตัวสีม่วง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร ไอตัวรุ่นมัน Amethyst เหรอ Amethyst Amethyst เหรอ Amethyst อะไรสักอย่างนี่แหละ ช่างมันเถอะ แต่ที่เขาเคลมกันว่าตัวสีม่วงเนี้ยมันเป็นเป็นตัวที่ให้กลิ่นที่หอมมากที่สุดในรุ่นของมัน อ่า ก็เลยซื้อมาใช้ผมว่าผู้ชายก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันมีกลิ่น มันอาจจะเป็นกลิ่น floral ก็จริง แต่ว่ามันมีกลิ่นที่ คือสเปรย์แรกกลิ่นแรกมันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นสังเคราะห์นะ แต่พอสักพักเนี่ยกลิ่นหอมหวานมาก แล้วก็มีกลิ่นชาด้วย ดูแบบ ผู้ชายใช้ได้อะหอมดีชอบจริง อ่ะน้ำหอมผู้หญิงตัวต่อไป อ่ะ Miss Dior นี่เป็น Eau de Parfum เหมือนกัน นี่ห้าสิบมิลลิลิตรมั้ง กลิ่นแบบว่าถ้ากลิ่นแรกนี่คือแบบกลิ่นแก่มาก <laughs> เป็นผู้หญิงแก่ๆ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งอ่ะ มัน มันคนละเรื่องเลย คือกลิ่นค่อนข้างที่จะหวาน เหมาะกับผู้หญิงที่แบบ แอะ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  <laughs> ผู้หญิงที่แบบ เหมือนกับแบบ แอ๊บแบ๊วอะไรเงี้ย <laughs> เออ อ่ะมาดูตัวต่อไปน้ำหอมผู้หญิงเนาะ narcisorodriguez for her สีชมพูนี้หอมแบบหอมนุ่มนวลเหมือนเหมือนลักษณะสีของขวดเขาเลยอ่ะ คือแบบกลิ่นหอมดอกไม้คละคลุ้งมากหอมแบบหอมสะอาดหอมนุ่มนวล กลิ่นติดมาก ติดทนแล้วก็กระจายด้วย กระจายแบบแต่กระจายแบบอ่อนๆนะไม่ได้กระจายแบบเวียนหัว น้ำหอมผู้หญิงมีตัวไหนอีกอ่าแน่นอนตัวนี้ ชอบมากเลยเป็นน้ำหอมขวดแรกอ่าเป็นรุ่นแรกในชีวิตที่ได้ใช้แต่ตัวนี้เป็นขวดที่สองแล้วที่ซื้อมาเพิ่ม ck Eternity for Women Women เป็นกลิ่นอมตะเลยสีเหลืองอำพันนะขวดดูเรียบๆหรูๆคลาสสิกคลาสสิกเป็นกลิ่น คลาสสิกของเขาของ ck เขาเลยสำหรับผู้หญิง อ่าทีนี้เรามาดูน้ำหอมผู้ชายกันบ้างในภาคน้ำหอมผู้ชาย ขอเริ่มจากตัวที่ รักที่สุดและอยู่ในสุด แต่อาจจะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ใช้บ่อยที่สุดนะ ก็อยู่ข้างในสุดเลยเป็นแม่นาคนิดนึง อ่าเจ้านี่เลยครับ Dior Homme Sport ตัวนี้คือ จะบอกว่ารักที่สุดเพราะอะไรเพราะว่า เป็นขวดแรกเนี่ยผมได้มาฟรีและใช้มานี่ตัวนี้เป็นขวดที่สาม คือใช้แล้วมันจะรำลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆในอดีตเนาะ แต่ก็ กลิ่นมันก็มีความหอมอะก็คือก็ชอบอยู่ ถามว่ามันสปอร์ตไหมก็ สปอร์ตสมชื่อไหมก็เฉยๆแต่ว่า ถ้าใส่แล้วจะ มันให้ความรู้สึกหอมแบบผู้ดีผู้ดีอ่ะเหมือนผู้ชายที่แบบ กึ่งสปอร์ตแต่ก็กึ่งแบบติดหรูอะแอบติดหรูนิดนึงอะไรเงี้ย อ่าถ้าเกิดแบบว่าเป็นเป็นผู้ชายรักสปอร์ตก็อาจจะแบบว่า ใส่ชุดตีเทนนิสแต่ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่าขับ Benz ขับรถสปอร์ตหรูๆอะไรเงี้ยนะอ่าจะเหมาะกับมัน นะ อ่ะงั้นตัวต่อไปก็มาดู segment อ่าไม่ใช่เป็น แบรนด์เดียวกันแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมา กับเจ้า Dior Homme Intense ตัวนี้ อืมกลิ่นแน่นมากเลยทีเดียวตัวนี้เป็น Eau de Parfum เนาะ มันก็สมชื่อเขาแหละ มันก็จะค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยทีเดียว ขวดก็มีความฮารุฮาราสีเหลืองอำพันเข้มข้น มันแค่เห็นแค่สีคือรู้เลยว่า กลิ่นแน่น เพราะฉะนั้นอย่าฉีดเยอะนะตัวเนี้ย ถ้าหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนเนี่ย ผมว่าเหมาะ ถ้าหน้าร้อนนี่ ฉีดให้น้อยที่สุด ไม่งั้นฆ่าคนอื่นตายแน่นอน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไล่มาดูตัวต่อๆไป เดี๋ยว ขอสวิตช์กล้องมาด้านหน้าหน่อย เดี๋ยวจะเผื่อมีคนอยากเห็นหน้า <laughs> แบร อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไป พาหน้าเข้าไปด้วย หยิบออกมาให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันอยู่ลึก อ่า ตัวต่อไปก็ อ่ะ เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า Bvlgari Blue Pour Homme เป็นน้ำหอมที่ อ่า จัด เขาเรียกว่าไงนะ เข้าขั้นคลาสสิกของ Bvlgari คือ ขายดีมาก แล้วก็เป็นที่นิยม แต่กลิ่นผมว่าไม่โหลเลย แล้วก็ กลิ่นให้ความรู้สึกแบบไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่น้ำหอมแบบแนว citrus ของผู้ชายที่แบบว่า เอไออ่ะก็ citrus อะไรแบบเนี้ย cedarwood หรืออะไรพวกนี้ พวก sandalwood อะไรพวกนี้นะ แต่กลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่แบบออกแนวแป้งๆ หอมสะอาดสะอาด กลิ่นออกแบบ เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนขิงอะไรเงี้ยนะ ขิงที่แบบให้ความซ่าๆหรูๆ กลิ่นแบบอบอวล แล้วก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกัน เป็น edt นะ Eau de Toilette แต่กลิ่นค่อนข้างกระจาย แล้วก็ติดทน หอมมาก คือแบบ เวลาใส่เนี่ย เวลาใช้เจ้าตัวเนี้ย แล้ว ตกเย็นแล้วนะ ใช้ตอนเช้าแต่ตอนเย็นเวลาไปหาเพื่อนเงี้ย หรือไปเจอใครเขาก็จะทักว่ากลิ่นหอม หอมจัง หอมสะอาดสะอาด หอมจริงๆ ไม่ได้หอมเล่นๆ พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูตัวต่อไป เอาเป็นในรุ่นของเขาเลยแล้วกันนะ ในแบรนด์ของเขา แน่นอน ถ้าเป็น Bvlgari น้ำหอมผู้ชาย ตัวท็อปท็อปดังๆ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงเนี่ย บางคนเดาได้แล้วว่าตัวไหน ตัวนี้เลย Bvlgari Pour Homme Extreme ตัวนี้ บางคนบอกว่ากลิ่นมันดู ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูคลุ้งจนเกินไป บางคนชอบตัวธรรมดาของเขา ตัวที่เป็นตัว Bvlgari Pour Homme ธรรมดา แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าปกติตัวผมเนี่ย เรียกว่าอะไรล่ะ น้ำหอมไม่ค่อยติดผิวมั้ง หรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะ ก็เลยใช้อะไรที่มันแบบเน้นๆหน่อย ก็เลยต้องต้องเลือกตัว Extreme ตัวนี้แหละ เอามา ใช้ใช้คู่คู่กาย <laughs> ก็พอซื้อมาก็ไม่ผิดหวัง คือชอบกลิ่น กลิ่นหอมแบบผู้ชายจริงๆอ่ะ คือดมก็ผู้ชายเลย ต้องเป็นผู้ชายเลยแน่ ถ้าเกิดว่าได้กลิ่นนี้ลอยมานี่ ไอ้ที่กำลังเดินมาเนี่ย ผู้ชายแน่นอน แต่อาจจะเป็นตุ๊ดก็ได้ <laughs> เนาะ ก็หอมดีทีเดียว ยิ่งเหงื่อออกผมว่ามันยิ่งหอมอ่ะ ไม่รู้นะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่า <laughs> บางคนอาจจะแย้งก็ได้นะ อ่า ต่อด้วย Bvlgari หมดหรือยัง อ่ะ Bvlgari ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ก็ top hit ติดชาร์ตเหมือนกันเนาะ Bvlgari Pour Homme อ่า ขอโทษ Bvlgari Aqua Pour Homme อ่า เป็นตัวสีเขียวเข้มตัวนี้แหละ บางคนก็อาจจะไปชอบตัวที่เป็นตัว Marine ตัวที่เป็นสีเขียวอ่อนหน่อยเนาะ แต่ผมชอบตัว original ของเขามากกว่า คือไปดมมาแล้ว รู้สึกว่าเคมีเข้ากับตัวนี้มากกว่า แล้วก็เป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่คละคลุ้ง แล้วก็กลิ่นมันไม่กระจายเท่าไหร่ผมในในความในความเห็นของผมนะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยชวนให้เข้ามาดมใกล้ๆ แล้วก็ชวนงานเข้า อย่างที่เคยทำรีวิวไปแล้ว กลิ่นค่อนข้างเซ็กซี่ เหมือนกับเป็นกลิ่นของผู้ชายจริงๆอ่ะ เหมือนมันมีกลิ่น ไม่ใช่กลิ่นตัว แต่ว่าเป็นกลิ่นอะไรที่แบบชวนชวนให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆอ่ะ แล้วก็ต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พออืมแบบได้เลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าฉีดไปในวันนั้นแล้วแบบ มีเป้าหมาย เป้าหมายนั้นแตกแน่นอน ตีแตก อ่า Bvlgari หมดแล้ว <coughs> มาต่อด้วย Burberry เมื่อกี้ Burberry เริ่มไม่ใช่ Burberry ผู้หญิงตัวมา Burberry ที่นี่มาเป็น Burberry ผู้ชายบ้าง Burberry Touch for Men ตัวนี้ วันนี้ผมใช้ไป ฉีดไปก่อนออกจากบ้าน กลิ่นกระจายมาก แล้วก็เนี่ยกลับมาที่บ้านเนี่ยตอนนี้กลับมาตอนนี้กี่ทุ่มแล้วสามทุ่มกว่า กลับเข้ามาในห้องเนี่ยห้องนอนเนี่ยมามาเปิดตู้น้ำหอมโชว์เนี่ย กลิ่นยังอยู่ในห้องนอนเลยอะกลิ่นแบบคลุ้งกระจายมาก แล้วก็อย่าไปฉีดเยอะนะ คือเป็นน้ำหอมแบบเป็น edt ตัวที่ที่กลิ่นค่อนข้างกระจาย แล้วก็อย่าไปฉีดเยอะ เกินสี่สเปรย์เนี่ยมาเผลอคนคนที่ใช้เนี่ยเวียนหัว แต่กลิ่นหอมมาหอมสะอาดมากๆ เป็นกลิ่นแนวแป้งๆ เหมือนตัว Bvlgari Bleu Pour Homme ตัวเมื่อสักครู่นี้เนาะ แต่ไม่รู้ดิผมชอบตัวนี้มากกว่า กลิ่นดูผู้ดีผู้ดีอ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกอย่าไปฉีดเยอะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหน้าหนาวแล้วผมว่าเหมาะ มันให้ความอบอุ่น น่าจะให้ความอบอุ่นกลิ่นมันนะ โทนมันจะให้ให้ความรู้สึกแบบ อืม เป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรเงี้ยนะ อ่า ดูตัวต่อไป Burberry หมดไปแล้ว ก็เปิดโอกาสให้ Versace กันบ้างเนาะ นี่เลย Versace Versace Pour Homme ขวดฟ้าใสตัวนี้เคยทำเคยทำรีวิวคู่กับเจ้าเจ้า Chanel Allure Allure Homme Sport ไปแล้ว กลิ่นก็อย่างที่บอกเนาะมันคล้ายกันแต่ว่าอย่างที่ผมบอก ผมว่าตัวนี้มันกลิ่นใสๆมากกว่า แล้วก็ ดูเป็นสปอร์ตสปอร์ตมากกว่า หอมดีอ่ะ คือฉีดแล้วบางทีแบบอยากจะกิน อยากจะกลืนไอที่มันไอหอมๆที่มันลอยอยู่ในอากาศ อยากจะเก็บทุกๆกลิ่น <laughs> แล้วก็กลืนลงคอกลืนเข้าไป อ่า นะ ดูตัวต่อไป ตัวต่อไปพูดถึงตัว ck แล้วกัน อ่ะ ck eternity Aqua for Men ผมผมชอบมากกว่าตัว ck ck eternity ตัว for Men ธรรมดาเนาะ ตัวที่ว่าเป็นตัวคลาสสิกของเขา ตอนนั้นผมไม่ค่อยชอบ เคยได้ตัว sample ขวดเล็กมาใช้แล้วรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่า กลิ่นตัวนี้มีความสด ผมว่ามันมีความสดชื่นมากกว่า แล้วก็ไอ้กลิ่นหอมแบบเขียวๆ ของพวกแตงกวาหรือว่าพวกเมลอน ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่กลิ่นมันคล้ายๆในความรู้สึกของผมนะ มันให้ความรู้สึกแบบ ถ้านึกอะไรไม่ออกหยิบตัวนี้มาฉีดอ่ะ คือกันตายได้สำหรับผม แล้วก็กลิ่นติดพอสมควรนะ บางคนอาจจะบอกว่า ck กลิ่นไม่ค่อยติดทน แต่ว่ามันขึ้นขึ้นอยู่กับ กับผิวคนอ่ะเนาะ อย่างที่บอก แต่บังเอิญผมไปเข้ากับมันได้ และกลิ่นค่อนข้างที่จะยาวนานเลยแหละ ติดทนมาก ติดเสื้อผ้าด้วยสำหรับผมนะ มาดูตัวต่อไปเลยละกัน ตัวต่อไป อ่ะ เอาเป็นเจ้า giorgioarmani เนาะ Acqua di Gio Giorgio Armani Essenza ตัวนี้ ตัวนี้นี่รักมากเหมือนกัน คือชอบใช้มากๆเหมือนกัน ดูดิ นี้ก็ใช้ไปครึ่งขวดได้แล้วมั้ง อาจจะเกินครึ่งแล้วด้วยซ้ำ คือขวด ผมชอบขวดมากอะในบรรดาน้ำหอมที่ใช้แบบหัว magnet อะที่เป็นแม่เหล็กอะผมชอบตัวนี้มากที่สุด มันดูหรูหรา พื้นมันก็ใต้ขวดก็เป็นแบบสเตนเลส เป็นแผ่นโลหะ คือแบบเก๋อะขวดมีความแบบเหมาะมือ แล้วแบบหรูอะ Chanel ไอตัว Bleu de Chanel ก็เป็นหัวแบบแมก magnet อย่างเงี้ย แต่ผมว่าตัวเนี้ยเท่กว่า แล้วก็หรูกว่าในเวลาเดียวกัน ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ อย่าไปพูดว่าอะไรกว่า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 ขั้นกว่าขั้นสุดช่างมันเถอะ ปล่อยไป อ่า ตัวต่อไปพูดมาดูเจ้าน้ำหอม ลูกเป็ดขี้เหร่ คือ <laughs> เป็นความผิดหวังโดยส่วนตัวนะ เพราะว่าผมซื้อมาแล้วไม่ชอบ Montblanc Legend ตัวนี้ บางคนบอกชอบชอบเหลือเกิน แต่ผมเฉยๆอ่ะ อืม คือรู้สึกถ้าฉีดเยอะเกินไปรู้สึกเวียนหัว หรือฉีดหน่อยๆ ถ้าเกิดวันนั้นรู้สึก รู้สึกแบบ คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดผมฉีดไปรู้สึกว่าเป็น bad luck ของผมในวันนั้นนะ รู้สึกแบบทำอะไรก็ผิดไปหมด ไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่า ไม่ชอบแล้วกันเนาะ อ่ามาดูเจ้า Issey Miyake บ้างดีกว่า อ่า L'Eau d'Issey Pour Homme ตัวนี้ original กลิ่นก็นะ มีความหอมแบบใสๆ กลิ่นแบบส้มอะไรนะยูซูอะไรของเขาเนี่ยนะ ก็คือหอมแล้วก็ติดทนเหมือนกัน หอมแบบ หอมแบบโอ้ หอมอะ <laughs> หอมหวานอะ ก็นะ ขวดก็ค่อนข้างที่จะคลาสสิกชอบเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ใช้ในบางโอกาสที่อยากจะรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่อยากอยากมีผิวที่ผิวกายที่หอมๆก็จะใช้ หอมแบบหอมหวานๆอะไรเงี้ยนะ อ่ะ มาดูตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า L'Eau d'Issey Pour Homme แบบ fraiche ตัวนี้ เป็นกลิ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาตอนต้นปีนี้เนาะปีต้นปี สองพันสิบหก ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่เขาเปิดตัว ก็ชอบเหมือนกัน มีมีความทิ้งห่างจากเจ้ากลิ่นตัว original เมื่อสักครู่นี้นะ คือผมว่ามันมีพื้นฐานกลิ่นมันก็คล้ายๆกัน แต่จะโดดเด่นด้วยพิมเสน กลิ่นจะหอมเย็นๆ ถ้าเกิดอากาศร้อนๆใช้ตัวเนี้ย สุดยอด คือแบบให้ความรู้สึกสบายๆ แบบว่ากระปรี้กระเปร่าทั้งวัน กลิ่นติดทนด้วย กลิ่นกระจายด้วย สุดๆ ตัวนี้รักเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่จะบอกไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่เชิงก็ใช้ไปเยอะเหมือนกัน ห้าสิบมิลลิลิตร จะไปหาซื้อแบบ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร มาเก็บอีกสักหน่อย ดูตัวต่อไป อ่า ตัวนี้ก็ชอบมาก ชอบอีกแล้ว ชอบทุกตัว narcisorodriguez ตัวนี้เป็นแบบรุ่น For Him bleunoir bleunoir ตัวนี้ก็ได้มาแบบฟลุกๆอ่ะ คือแบบไปเดินๆ แล้วก็คือแบบ จริงๆไปดมบ่อยไม่ได้ฟลุกหรอก แล้วก็ชอบ คือ Narciso เนี่ยกลิ่นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์สำหรับผม ผมว่าเขา create ปรุงแต่งกลิ่นของเขามาได้แบบ เฮ้ย คิดได้ยังไงอ่ะ คือแบบกลิ่นพวกไม้จันทร์กลิ่นอะไรที่แบบไม้หอมๆ คือแบบกลิ่นไม้กลิ่นดินสออะไรที่เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนไส้ดินสออ่ะ มันก็คล้ายๆ แล้วก็คือแบบมีความหอม หอมแบบ หอมแบบที่น้ำหอมผู้ชายหลาย ๆ หลาย ๆ แบรนด์ทำไม่ได้ <laughs> เป็นเอกลักษณ์พอสมควรแล้วก็ชอบนะ คือแต่บางคนบอกว่าใช้แล้วให้ความรู้สึกดูเหมือนเป็นคนแก่ แต่ผมว่าก็ไม่นะ ไม่รู้อะชอบ มันก็ไม่ได้สปอร์ตนะ ไม่ได้ไม่ได้น้ำหอมแบบแนวสปอร์ตของผู้ชาย เป็นน้ำหอมที่แบบแนวเรียบๆหรูๆเหมาะสำหรับคนที่แบบใส่สูทผูกไทขับรถหรูๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้ใช่ไหมขับ Vios ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบก็ ก็จะใช้อ่ะไม่หอมดี ใส่นอนก็หลับสบายเลยนะตัวเนี้ย ก็หมดแล้วทั้งหมดก็มีประมาณ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หรือ สิบเก้า ขวดไม่รู้ ประมาณนี้ ถ้าเกิดฟังฟังผมพูดพูดไปอาจจะแอบนับไปด้วยก็นั่นแหละประมาณนั้น อีกตัวหนึ่งเป็นแบบ sample นะ แต่พอดีชอบมากได้มาทั้งหมด สอง ตัว สอง ขวดเป็น sample เป็นเจ้า Dior Sauvage ตัวนี้ คือมีคนค่อนขอดว่ามันกลิ่นมันแบบ สังเคราะห์สังเคราะห์แต่ผมว่ามันหอมดีอ่ะ มันก็ไม่ได้สังเคราะห์อะไรขนาดนั้น นี่คือ Dior นะ <laughs> เพราะฉะนั้น มันก็มีความดีความชอบของมันอยู่ แล้วก็เป็น edt อีกตัวหนึ่ง Eau de Toilette อีกตัวที่กลิ่นฟุ้งกระจาย แล้วก็กลิ่นแน่นมาก อย่าฉีดเยอะ ห้ามฉีดเยอะเด็ดขาด ถึงแม้กลิ่นมันจะออกไปในโทนที่แบบให้ความเย็นๆ ซ่าๆ แบบผู้ชายแมนๆ อะไรเงี้ย แต่ ถ้าเยอะเกินไปเนี่ย กลิ่นมันจะแบบค่อนข้างฉุนน่ะ อ่า แต่ผมชอบนะ ฉุนแบบเป็นความฉุนแบบหอมๆ หอมดี หอมจริงๆ ว่าจะไปซื้อขวดแบบ ร้อย มิลลิลิตร ต้องจัดให้ได้ อืม ก็ประมาณนี้แหละ มีทั้งหมดประมาณนี้ อืม ก็ไม่มีละ หมดละ อืม ก็ อย่าคิดว่าเป็นการอวดหรือว่าเป็นการโชว์เนาะ แต่ว่าเป็นความ เป็นความรู้สึกดีๆกับสิ่งที่เรารักสิ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ พูดอยู่เสมอว่า อ่า คนที่ผมเนี่ยเข้าใจว่าคนที่มีความรักในสิ่งไหนสิ่งหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้ ได้ ได้แบบว่าได้นำเสนอมันหรือว่าได้พูดถึงมันบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบแฮปปี้ <laughs> นะ แล้วผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาชมเนี่ย ก็จะต้องรู้สึกเหมือนกับเหมือนกันน่ะ คือแบบแค่ดูไอ้คน คน คนคนหนึ่งนั่งบ้าๆบอๆพูดอะไรของมันไปเรื่อย คนเดียวอย่างเงี้ย แต่พอเข้ามาดูในสิ่งที่เขาพูดแล้วเป็นสิ่งที่เรารักเนี่ย ผมว่ามันก็ทำให้เรามีความสุขเนาะ อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอฝากรีวิวตัวเนี้ยเอาไว้ด้วยเนาะ เป็นการเปิดตู้น้ำหอมแล้วกัน เรียกว่าการเปิดตู้น้ำหอมของเปเป้ละลายพันธุ์ ก็ อ่า วันนี้ก็เนี่ยทั้งหมดที่มี มีเท่านี้แหละ วันหลังจะเอามาดูใหม่เนาะ น้ำหอมตัวต่อไปจะเอามาคุยให้ฟังต่อ วันนี้ก็พอเท่านี้แหละ บ๊ายบาย เวลาหมดแล้ว ปิดยังไง